อันนี้หลายคนก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าผมเนี่ยเล่น redm นะครับเซิร์ฟ texas ทีนี้วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็อยากจะมาอัดคลิประบาย
ผู้หญิงเจ็บมากไอ้เหี้ยมันผู้หญิงหมดนี่มา เวน
โดยปกติเนี่ยการชิงเมืองมันยากใช่ไหมฮะแต่ยากกว่าการชิงเมืองคืออะไรรู้ไหมฮะคือการกลับบ้านโดยปกติฮะคือวันนั้นเนี่ยผมก็ไปชิงเมืองกันมานะครับแล้วก็จบเกมเข้ารอบทีนี้ส่วนที่ยากที่สุดเนี่ยมันดันเป็นตอนเดินทางกลับครับ
ถอยถอยถอย
เดินทางไม่เคยจะปลอดภัยไปกับแก๊งเนี่ย
หมอสันยังไม่
นะฮะโรดอนมันเป็นอะไรนะมันชอบเล่นอะไรที่มันแบบแผลงๆพิเรนพิเรนนะ
หมอสันยังอยู่ หมอสันไกลหมอสันไกล
คือมันจะมีคนขับเกวียนบางประเภทที่มันชอบแบบบ้าบอไร้สาระนะฮะมันทำอะไรมันเป็นใครเดี๋ยวเราไปประจานมันด้วยกันดีกว่าฮะ
หมอสันไกลนี่เหมือนจะสันในปะ โอ้โห
ดู
เฮ้ยขออ่านข่าวด้วยกันด้วยมือข้างเดียว
มีอะไรขายไหม
โอ้ลิกกี้ขายอาราเบียน
โอ้
แว่นบูนาวีบูช้าง
เฮ้ยเลฟไอ
เฮ้ยขายบัตรแต่งปืน
หน้าผาข้างหน้ามันลงได้นะแบบนิ่มๆอ่ะ
อีแล้วเหรอ
เฮ้ยเขาขายเนี่ยขายบัตรแต่งปืนดีอ่ะแล้วก็
เฮ้ยอย่าเลฟไอเวน Monster kill. ทำเพื่ออะไรวะ โอ้ย โอ้ย ทำไปเพื่ออะไร ลงก่อนโอ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่า อ้า ไอ้ บ้าอะไรนี่มันเรื่องบ้าอะไร นี่มันเรื่องบ้าอะไรวะ
อยู่ในโคมไว้ จะมาลอกทำตามฉันทำ
ไอเวนอันนี้มันคอร์สคิวอ่ะไอ้บ้าเอ้ย ไอเวน
ไม่แค่รอบที่แล้วผมยังหัวเราะไม่ไหวเลยรอบที่แล้วคือฮาจริง คือผมฮาแบบมากรอบที่แล้ว
อ๋อได้หมอมาแล้ว หมอ
ใช่ไหม
หมอ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
หมอเกวียนร่วง ฉันเจ็บมากเลยหมอ
ใจเย็นๆนะ
หมอมีสามีหรือยัง
นั่นไง
ไม่เกี่ยวอันนั้นไม่เกี่ยว
อ๋อเหรอ นึกว่ามันต้องสอบถาม
ของต้องสอบคนไข้ไม่ใช่คนไข้สอบหมอ
โอ้โห ตกมาสูงขนาดนี้มีปากแรงอาปากอีก
อ๋อโทษที
คนที่สลบแล้ว
แล้วเดี๋ยวนะ
เอางี้ดีกว่าข้าว่า
เราจะออกจากตรงนี้ยังไงก่อน
โยนลงก่อนดีกว่าข้าว่าโยนลงแล้วไปรักษาข้างล่างกันดีกว่า
แล้วข้าไปยังไงอะพวกข้าน่ะ
ใช่
ท่าน
คือสุดท้ายแล้วคือขั้น เดี๋ยวข้า เสิร์ฟ
อย่าบอกนะอย่าตอนนี้